ในขี้ปุ่มออกดอก
ไปกินข้าวหลุมเนาะ
ไปกินข้าวก่อน
กินข้าวหลุม
เดี๋ยวกินยา กินข้าวกินยา
ไป แมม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  ไป กินอ่ำ ตั๊กแตนฮ้องจะใด ฮะ ตั๊กแตนฮ้องจะใด แต่ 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 แต่
จะกิมฮ้องจะใดลูก เอานาฬิกาหื้อป้อเดี๋ยว นาฬิกาป้อตกโมเดล เอามาหื้อป้อมา
ลงมาเลย
หลับก่อนน้องโมเดล หลับก่อน หลับ หลับบ่ลูก หลับ มา มาหาป้อมา มา มาหาป้อนี่โล มา มาหาป้อโล มา เดินมา เดินมาลูก กั๋วอะหยัง มา มาหาป้อโล
โอ้ พี่หนึ่ง มา มา ไป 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 มา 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 ไป ไป มา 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 เออ ยืนขึ้น ยืนขึ้น เดี๋ยวจับมือย่านี่ จับมือย่านี่ จับมือย่า จับมือย่าสองข้างกัน ไป อ่ะ เดิน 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 นะ เดิน เดิน เดิน